อ่ะ โอเคครับ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องแรงยึดเหนี่ยว ระหว่างโมเลกุลโควาเลนต์นะครับนะที่ผ่านมาเนี่ย พวกเราเรียนไปละเกี่ยวกับแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมถูกไหม แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมเนี่ยที่เราเรียนไปก็คือพันธะโควาเลนต์ นะ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเนี่ยเป็นแรงที่จะยึดนะครับ โมเลกุลโควาเลนต์เนี่ยเข้าด้วยกันนะครับให้มันคงสถานะไว้นะครับ นะ แรงยึดเหนี่ยวโมเลกุลของโควาเลนต์เนี่ยจะมีความสำคัญมากๆนะครับ กับ กระบวนการเดือดกระบวนการหลอมเหลวแล้วก็กระบวนการเปลี่ยนสถานะ เรามาดูนะครับว่า แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลโควาเลนต์เนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นเนี่ย พี่อยากให้เรา มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ การเปรียบเทียบระหว่าง แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมและแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะ เรื่องนี้พี่เน้นมากเนาะเพราะว่า ต่อไปเนี่ยเราจะ ได้เรียนเกี่ยวกับพวกเคมีอินทรีย์นะครับแล้วก็เรียนเกี่ยวกับหลายๆเรื่องนะครับที่มันจะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวและการเปลี่ยนสถานะเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่ง แน่นอนว่าการพิจารณาเนี่ยความแข็งแรงเนี่ยก็จะพิจารณาความแข็งแรงแรงระหว่างโมเลกุลไม่ใช่แรง ภายในโมเลกุลนะครับ ยกตัวอย่างเช่นน้ำมีสูตรโมเลกุลคือ H2O ทุกคนรู้นะครับว่า น้ำเนี่ย มีรูปร่างโมเลกุลเป็น มุมงอนะครับ AB2 E2 เนาะ อันนี้คือน้ำ1โมเลกุลนะครับนะ แต่เราอย่าลืมว่า เวลาน้ำเนี่ยมันอยู่ด้วยกันเอาง่ายๆ1หยดก็ได้1หยดไม่ได้แค่มีแค่โมเลกุลเดียว1หยดมันมีไม่รู้กี่หมื่นกี่พันกี่ล้านอะโมเลกุลไม่รู้อะนะเยอะเยอะแยะนะครับ แล้วแต่ละโมเลกุลเนี่ยมันอยู่ด้วยกันได้ยังไงนะครับ แต่ละโมเลกุลเนี่ยนะครับนะ มันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็จะมีแรงอันหนึ่งที่คอยเชื่อมมันไว้นะครับก็อย่างที่บอกว่ามันก็คือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล นะ มันก็คือแรงตรงเนี้ย เส้นประสีเขียวตรงเนี้ย นะ อันนี้คือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะครับ มันจะทำให้น้ำเนี่ยคงสถานะไม่ว่าจะเป็นสถานะของแข็งของเหลวหรือแก๊สนะครับ สมมุติว่าอันนี้เนี่ยเป็นของแข็งแล้วกันนะครับนะน้ำที่เป็นของแข็งก็จะมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลที่ชิดกันหน่อย ขณะที่น้ำที่มีสถานะเป็นของเหลวนะครับ ลักษณะของแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลก็อาจจะ อยู่ห่างกันหน่อย นะครับ ก็เป็นแบบนี้ นะถ้าเป็นแก๊สล่ะโอ้โหแก๊ส นะหรือว่าเป็นไอเนาะน้ำ อันนี้พี่เล่นสีเฉยๆนะไม่ได้มีนัยยะอะไรนะครับ อย่างเงี้ย เพราะเนี่ยถ้าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเนี่ย มันอยู่ห่างกันเยอะ นะ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลค่อนข้างห่างเนี่ยก็จะทำให้สสารมีสถานะ นะครับ ที่หลวมนะครับอย่างเช่นว่าในกรณีนี้เราเปรียบเทียบเนาะอันแรกเนี่ย ก็สถานะเป็น สมมติเป็น solid อันนี้ก็เป็น liquid อันสุดท้ายก็เป็นแก๊สอย่างเงี้ย นะครับ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเกี่ยวข้องกับจุดเดือดจุดหลอมเหลว นะครับสมมุติว่า เราอยากทำให้น้ำแข็งนะครับกลายเป็นของเหลวถูกไหมเราก็ต้อง ใส่พลังงานเข้าไป พลังงานเนี่ยก็คือต้องใส่ไปตรงนี้พลังงานความร้อนพลังงานความร้อนเนี่ย ถ้าใส่เข้าไปเนี่ย นะครับนึกถึงน้ำแข็งเนี่ย มันหลอมเอาน้ำแข็งมาไว้ที่กลางห้องอย่างเงี้ยนะครับ ปรากฏว่าสักครู่หนึ่งน้ำแข็งก็จะกลายเป็นอะไรก็จะกลายเป็นของเหลวถูกไหมเนื่องจากว่าอะไรมันมีการ ถ่ายเทความร้อนจากสิ่งแวดล้อมเนี่ยไปยังน้ำแข็งเนาะความร้อนตรงนั้นเนี่ยหรือพลังงานตรงนั้นจะไปทำลายแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล นะทำให้ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลมันอยู่ห่างกันมากขึ้นแล้วก็จะได้มีสถานะ สารมีสถานะเป็นอะไรเป็นของเหลวนะครับ คราวนี้ถ้าสมมุติว่าเอาของเหลวไปต้มถูกไหมเอาไปต้มปุ๊บมันก็เหมือนกับว่าเราไปให้ความร้อนถูกไหม เอาไปต้มอย่างเงี้ยถ้าไปต้มปุ๊บ มันก็จะได้รับความร้อนจากไฟนะครับทำให้แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลอยู่ห่างกันอีกนะครับ ก็ทำให้น้ำมีสถานะเป็นแก๊สดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนสถานะ นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะครับไม่เกี่ยวข้องกับแรงภายในเลย นะไม่เกี่ยวข้องกับแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมเลยตรงเนี้ย แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมก็คือตรงเนี้ยเห็นไหม H ต่อ O H ต่อ O ตรงเนี้ยอันนี้เป็น covalent bond แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าสมมุติว่าเราไปทำลาย covalent bond ตรงนั้น แน่นอนว่า มันจะเกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้นทันทีนะถ้าสมมุติว่าเราเอาน้ำเนี่ย ไปทำลาย ใช้พลังงาน ตรงนั้นเช่นพลังงานจากไฟฟ้าเนาะสูงพลังงานความร้อนเนี่ย นะครับ น้ำเนี่ย ไม่สามารถทำให้น้ำแบบ เขาเรียกว่าอะไรทำลายโมเลกุลน้ำได้นะครับนะ ถ้าต้องการให้น้ำเนี่ย นะครับถูกทำลาย โมเลกุลเนี่ยก็ใช้พลังงานไฟฟ้าพอน้ำโดนทำลายปุ๊บก็จะได้ตัวของไฮโดรเจน กับแก๊สออกซิเจนออกมา แบบนี้เห็นไหมอันนี้เป็นปฏิกิริยาเคมีแต่การเปลี่ยนสถานะไม่ได้เป็นปฏิกิริยาเคมีถูกไหมการเปลี่ยนสถานะเป็นแค่ การทำลายแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลก็คือแรงตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปทำลายแรงยึดเหนี่ยวระหว่าง อะตอมที่ไรหรือว่าแรงยึดเหนี่ยวภายในโมเลกุลเนี่ย แน่นอนว่าน้ำจะสิ้นสุดความเป็นน้ำทันที น้ำก็จะกลายเป็นแก๊สไฮโดรเจนกับแก๊สออกซิเจนออกมานะ โอเคเนาะ อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างนะครับของแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมกับแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลแล้วก็บทบาทของแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะครับ ว่ามันมีผลต่อสถานะ มีผลต่อจุดเดือดจุดหลอมเหลวนะครับ ถ้าสารไหนมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลสูง จุดเดือดจุดหลอมเหลวก็จะสูงตามไปด้วยนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับว่าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลโควาเลนต์เนี่ย นะซึ่งพบได้เฉพาะในสารโควาเลนต์นะ มีอะไรบ้าง 1 แรงแวนเดอร์วาล 2 ไฮโดรเจน แรงแวนเดอร์วาลเนี่ยมันก็จะมี subset ของมันอีก แรงแวนเดอร์วาลก็จะมี แรงแผ่กระจายลอนดอน และ แรงระหว่างขั้ว นะแรงแผ่กระจายลอนดอนและแรงระหว่างขั้วแรงระหว่างขั้วเนี่ยบางทีเขาจะเรียกว่าแรงไดโพลนะ ครับ และอันที่2ก็จะเป็นพันธะไฮโดรเจนนะ เรามาดูอันแรกก่อนกลุ่มแรงอันแรกก่อนคือแรงแวนเดอร์วาลนะครับแวนเดอร์วาลก็จะประกอบด้วยแรงต่างๆดังต่อไปนี้อันแรก พูดไปแล้วเนาะแรงแผ่กระจายลอนดอนแรงแผ่กระจายลอนดอนเนี่ยเป็นแรงพื้นฐานจำไว้นะเป็นแรงพื้นฐานของสารโควาเลนต์ทุกชนิด ไม่ว่าสารโควาเลนต์นั้นจะมีขั้ว หรือไม่มีขั้วก็ตาม แรงแผ่กระจายลอนดอนเนี่ย จะต้องมีทุกสารนะ แรงแผ่กระจายลอนดอนเกิดจากอะไรเกิดจากการที่โมเลกุลเนี่ย ของโควาเลนต์เนี่ยนะมันเคลื่อนที่เข้ามาเจอกัน เคลื่อนที่เข้ามาแตะกันอย่างเงี้ยพอแตะกันปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เกิดความเป็นขั้วชั่วคราว ขึ้นมานะครับ จำสัญลักษณ์ความเป็นขั้วได้ไหมอันนี้บวกอันนี้ลบอย่างเงี้ย พอมันมาเจอกันเนี่ยมันก็จะเกิดความเป็นขั้วชั่วคราวขึ้นมาแล้วก็ทำให้เกิดแรงดึงดูดซึ่งแรงตรงนี้เป็นแรงอ่อนๆและแรงตรงนี้เกิดขึ้นช่วงสั้นๆเท่านั้น นะเกิดขึ้นเฉพาะส่วนของโมเลกุลที่ชิดกัน นะ แรงแผ่กระจายลอนดอนเนี่ยแน่นอนอย่างที่บอกว่าพบได้ ในสารโควาเลนต์ทุกชนิด ไม่ว่าสารโควาเลนต์นั้นจะมีขั้วหรือไม่มีขั้วก็ตามแต่ แรงแผ่กระจายลอนดอนจะเป็นแรงที่สำคัญที่สุดของสารโควาเลนต์ไม่มีขั้ว เพราะสารโควาเลนต์ไม่มีขั้ว จะ ทำรงอยู่ได้เป็นสถานะอยู่ได้นะก็เนื่องด้วยจากแรงแผ่กระจายลอนดอนเท่านั้น นะ คราวนี้ปัจจัยที่มีผลต่อแรงแผ่กระจายลอนดอนของสารโควาเลนต์มีอะไรบ้าง อันดับแรกมวลโมเลกุล มวลโมเลกุลหรือว่าขนาดโมเลกุล นะ ถ้ามวลโมเลกุล เยอะพี่สอนเรื่องการหามวลโมเลกุลแล้วเนาะพี่ว่าทุกคนน่าจะจำได้นะครับมวลโมเลกุลมากนะครับ แรงแผ่กระจายลอนดอนก็เยอะ นะ จุดเดือดจุดหลอมเหลวก็จะสูงตามไปด้วย นะครับ 2ถ้ากรณีที่ขนาดโมเลกุลใกล้เคียงกันหรือเท่ากันเนี่ยเราจะต้องมาพิจารณาแรงแผ่กระจายลอนดอนที่ รูปร่างและพื้นที่ผิวนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับพื้นที่ผิวนะครับ ของโมเลกุลเนี่ย มีเยอะ นะแรงวันเดอร์วาลก็เยอะตามไปด้วยนะครับนะ แรงวันเดอร์วาลก็เยอะตามไปด้วยนะครับรูปร่างพื้นที่ผิวเป็นยังไงสมมุติว่าโมเลกุลที่เป็นรูปร่างแบนราบอย่างเงี้ย นะ แรงแผ่กระจายลอนดอนก็เยอะ นะครับ แต่ขณะที่โมเลกุลที่รูปร่างเป็นทรงกลมอย่างเงี้ยนะแรงแผ่กระจายลอนดอนก็น้อยนึกถึงเนี่ยสี่เหลี่ยมอันนี้ก็คือแต่ละอันก็คือ1โมเลกุลอย่างเงี้ย แรงแผ่กระจายลอนดอนก็คือตรงนี้ เนี่ยสีดำตรงเนี้ยถูกไหมเห็นไหม เยอะไหมเยอะถูกไหมแต่ขณะที่ถ้าสมมติรูปร่างโมเลกุลเป็นทรงกลมอย่างเงี้ย เราเห็นไหมว่ามันจะแตกกันแค่ตรงไหน เนี่ยตรงเนี้ย เห็นปะ นิดเดียวเอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ย กรณีที่ขนาดโมเลกุลเท่ากัน หรือมวลโมเลกุลใกล้เคียงกัน นะการพิจารณาเนี่ย แรงวันเดอร์วาลเนี่ยก็จะดูที่ ตัวของพื้นที่ผิวสัมผัสนะครับนะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามพื้นที่ผิวสัมผัสเยอะหรือว่าโมเลกุลมีลักษณะที่เป็น แบนราบเนาะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลก็จะสูงจุดเดือดจุดหลอมเหลวก็สูงตามไปด้วยนะครับ แต่ขณะที่มีรูปร่างเป็นอะไรเป็นทรงกลมอย่างเงี้ยนึกถึงลูกบอล2ลูกแตกกันเนี่ยบริเวณที่ลูกบอล2ลูกมันแตกกันอะตรงนั้นแหละ คือบริเวณที่จะเกิดแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลซึ่งจะเห็นว่ามันนิดเดียวเองเนาะ ซึ่งทำให้ แรงระหว่างโมเลกุลเนี่ยมันก็นิดเดียวแล้วก็ทำให้จุดเดือดจุดหลอมเหลวมันทำไม มันน้อยกว่าตัวอื่นอย่างเงี้ยนะครับ โอเคเราจบแรง แผ่กระจายลอนดอนแล้วนะครับเนาะต่อไปแรงระหว่างขั้วนะ แรงระหว่างขั้วเนี่ยหรือว่า dipole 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 เนี่ยพบในสารโคเวเลนต์มีขั้วทุกชนิด นะครับ เห็นไหมว่าแรงระหว่างสารโคเวเลนต์ที่มีขั้วเนี่ย นะครับมันมีแรงอะไรเป็นพื้นฐานอยู่ละ แรงรอนแผ่กระจายลอนดอนถูกไหมแล้วมันยังมีแรงอะไร แรงระหว่างขั้วอีกแน่นอนว่าถ้าเปรียบเทียบระหว่างสารมีขั้วกับสารไม่มีขั้วเนี่ย มีขั้วกินขาดเลยจุดเดือดจุดหลอมเหลวถูกไหมสูงกว่าเพราะอะไรเพราะว่าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลจะสูงกว่านะครับ คราวนี้เนี่ยแรงระหว่างขั้วขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับ ความแรงสภาพขั้ว นะครับหรือว่าผลต่างค่า EN เนาะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยผลต่างค่า EN เยอะเนี่ย นะ แรง ระหว่างขั้วก็ทำไมก็สูงตามไปด้วยนะครับ คราวนี้เนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับ เราพูดถึงแรงแวนเดอร์วาลแรงแวนเดอร์วาลมี2แรงนะ2แรงก็คือแรง แผ่กระจายลอนดอนกับแรงระหว่างขั้วหรือ dipole dipole นะ คราวนี้เวลาข้อสอบเนี่ยนะครับมันจะชอบหลอกอย่างหนึ่งก็คือว่าการระบุชนิดของแรง พวกเราจำไว้เสมอนะครับว่า สาร โควาเลนต์ที่ไม่มีขั้วทุกชนิดเนี่ยนะครับแรงระหว่างขั้วเนี่ยเราจะสามารถระบุได้แค่แรงเดียวคือแรง แผ่กระจายลอนดอนเท่านั้น จำไว้นะแรงแผ่กระจายลอนดอนเท่านั้น สารโคเวเลนต์ไม่มีขั้วนะครับแรงระหว่าง โมเลกุลก็จะมีแค่ ลอนดอน ขณะที่ สารโคเวเลนต์ มีขั้ว นะ สามารถใช้คำว่าสามารถใช้แรงหลักของมันได้เลยหรือไม่ใช้คำว่าแรงแวนเดอร์วาลก็ได้อาจจะเป็น แรงระหว่างขั้ว อาจจะเป็น แรงแวนเดอร์วาลอะไรก็ได้ ใช้ได้2อันนะครับนะอันไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าสารโคเวเลนต์ไม่มีขั้วตรงนี้ไม่มีสิทธิ์ใช้คำว่าแรงแวนเดอร์วาล เพราะแรงแวนเดอร์วาลเนี่ยมันจะหมายถึง แรงระหว่างขั้วและแรงแผ่กระจายลอนดอนแต่สารโคเวเลนต์ไม่มีขั้วเนี่ย ระหว่างแรงระหว่างโมเลกุลมันเนี่ยจะมีแค่แรงแผ่กระจายลอนดอนอย่างเดียวดังนั้นไม่มีสิทธิ์ใช้คำว่าแวนเดอร์วาลแต่ขณะที่สารโคเวเลนต์มีขั้วเนี่ย อาจจะใช้คำว่า แรงระหว่างขั้ว ได้เลยเพราะแรงตัวนี้ยังไงมันก็สูงกว่าลอนดอนนะหรือ ใช้คำว่า แรงแวนเดอร์วาลเลยก็ได้เพราะอะไรเพราะว่าสารโคเวเลนต์มีขั้วเนี่ยมันก็จะมี2แรงอยู่ด้วยกัน นะ ก็คือจะเป็นทั้งแรงแผ่กระจายลอนดอนแล้วก็ แรง ระหว่างขั้วซึ่ง2อันนี้เราก็เรียกว่าแรงแวนเดอร์วาลดูข้อสอบดีๆด้วยนะครับ อันสุดท้ายไม่ใช่อันสุดท้าย อันต่อไปนะ อันต่อไปเนี่ยเป็นแรงระหว่างโมเลกุลที่เกิด ขึ้นกับสารนะครับมีขั้ว และเป็นแรงที่มีลักษณะพิเศษนะครับมีลักษณะพิเศษก็คือว่า พบได้ เฉพาะสารโควาเลนต์มีขั้วบางชนิดเท่านั้น นะแรงตรงนี้ก็คือพันธะไฮโดรเจนหรือว่า H bond นะครับ H bond เนี่ยเป็นแรงที่เกิดขึ้นนะครับนะ เป็นแรงที่เกิดขึ้นกับสารฟังดีๆนะเกิดขึ้นกับสารโควาเลนต์ที่ในโมเลกุลเนี่ยในโมเลกุลเนี่ยมีไฮโดรเจนนะครับนะ ที่เกิดระหว่างธาตุนะครับเนาะโทษทีเป็นแรงเนี่ยที่เกิดกับสารที่ในโมเลกุลเนี่ย มีการสร้างพันธะระหว่าง H บวกกับ F O N 3 ตัวนี้เท่านั้นนะครับเนาะ ดังนั้นเนี่ย หมายความว่านะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามในโมเลกุลฟังดีนะในโมเลกุลมีการสร้างพันธะระหว่าง H กับ F หรือ O หรือ N เนี่ย ระหว่างโมเลกุล จะมีพันธะไฮโดรเจนเกิดขึ้น สารโควาเลนต์ใดที่ภายในโมเลกุลเน้นภายในนะภายในโมเลกุลเนี่ย มีการสร้างพันธะระหว่าง H บวก F บวก O บวก N นะครับจำไว้เสมอว่า H bond หรือไฮโดรเจนบอนด์เนี่ย เป็นแรงระหว่างโมเลกุล ดังนั้นสารไหนที่มี H bond เนี่ย โอ้โหได้เปรียบเลยจุดเดือดจุดหลอมเหลวจะสูงมาก นะครับเนาะเพราะอะไรรู้ไหม มันมี3แรงอยู่ด้วยกันแล้วตอนนี้ จำได้ไหมเมื่อกี้ 1สารโควาเลนต์ทุกชนิดเนี่ยต้องมีแรงอะไร ต้องมีแรง แผ่กระจายลอนดอน 2สารที่มีขั้ว นะ ทุกชนิด จะมีแรงอันหนึ่งเพิ่มขึ้นมาก็คือแรงระหว่างขั้ว ถูกไหม และ3ถ้าสารไหนที่มีขั้วและปรากฏว่าภายในโมเลกุลเนี่ย มีการสร้างพันธะระหว่าง H นะบวก F บวก O บวก N อย่างเงี้ยก็จะมีแรงพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกแรงหนึ่งก็คือไฮโดรเจนบอนด์ นะครับไฮโดรเจนบอนด์ดังนั้นเนี่ย สารโควาเลนต์ที่เกิดไฮโดรเจนบอนด์เนี่ยจุดเดือดจุดหลอมเหลวจะสูง นะเรามาดูว่า เฮ้ยสารตัวไหนบ้างที่เกิด พันธะโคเวเลนต์ พันธะไฮโดรเจนได้บ้างนะครับนะ ตัวแรกก็คือดูน้ำเนาะ มีเยอะนะความจริงมีเยอะน้ำ น้ำรู้ได้ไงว่าน้ำจะเกิด ไฮโดรเจนบอนด์เพราะอะไรในโมเลกุลน้ำเราวิเคราะห์ในโมเลกุลน้ำในโมเลกุลน้ำมีการสร้างพันธะระหว่างเห็นไหม H กับ O ก็เข้าเงื่อนไขถูกไหมถ้าเมื่อไหร่ก็ตามในโมเลกุลมีการสร้างพันธะระหว่าง H กับ F กับ O โทษที H กับ F หรือ O หรือ N เนี่ย ระหว่างโมเลกุล ก็จะมีพันธะไฮโดรเจนเกิดขึ้นนะครับ นะสารไหนที่มีพันธะไฮโดรเจนเนี่ย เราสามารถที่ จะบอกได้เลยว่าแรงหลักของมันก็คือไฮโดรเจนบอนด์แต่ให้นักเรียนพึงระลึกไว้ว่า นะครับมันมีไฮโดรเจนบอนด์แล้วมันยังมีแรงอื่น ก็คือแรงแวนเดอร์วาลอยู่ด้วย นะ HF เห็นไหม H กับ F เห็นป่ะในโมเลกุลมีการสร้างพันธะระหว่าง H กับ F ก็แน่นอนว่าระหว่างโมเลกุลจะมีอะไรจะมี H bond อันนี้เหมือนกันเห็นไหม NH3 แอมโมเนีย NH3 แอมโมเนีย NH3 เนี่ยแอมโมเนียเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสารที่สามารถเกิดไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลได้เพราะในโมเลกุลเนี่ย มีการสร้างพันธะระหว่าง H กับ N มันก็เข้าตามเงื่อนไขถูกไหม คราวนี้พี่ challenge ตัวนี้หน่อยพี่ถามว่า CH3F เนี่ย มี H bond ไหม อ่ะถ้าเราวาดถูกไหม อันนี้คือ1โมเลกุลมัน อันนี้ก็อีก1โมเลกุลมัน อ่ะพี่ถามหน่อย ตรงนี้เส้นสีเขียวตรงนี้ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลตรงนี้ถือว่าเป็น H bond ไหมเป็นหรือเปล่า ไม่เป็นนะครับ ไม่เป็นนะ CH3F เนี่ยมีขั้วแน่นอนถูกไหมจำได้ไหมสูตรมันคือ AB อะไร ABC นะ ABC ปกติ ABC เนี่ย โมเลกุลจะไม่มีขั้วถ้าอะตอมล้อมรอบเหมือนกันหมดเลยจำได้ไหมแต่เนี้ยอะตอมล้อมรอบเรามี H กับ F เนาะอะตอมล้อมรอบมันไม่เหมือนกันดังนั้นทำให้ตัวของ CH3F ตัวนี้เนี่ย มีขั้ว แต่คราวนี้เกิด H bond ไม่ได้เพราะอะไรในโมเลกุลมันไม่มีการสร้างพันธะระหว่าง H กับ F นะหรือ O หรือ N มันมีแค่ H กับอะไร H กับ C เห็นไหม เนาะ F ไปสร้างกับ C F ไม่ได้สร้างกับ H ดังนั้นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลตรงนี้ อาจจะใช้คำว่าแรง ระหว่างขั้ว นะแรงระหว่างขั้วหรือ แรง แวนเดอร์วาล แรงระหว่างขั้วหรือแรงแวนเดอร์วาลได้เลยนะครับ โอเคเนาะ เข้าใจนะแยกเป็นนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีสารที่สามารถเกิด H bond ได้นะครับหลายๆตัวนะ ที่ควรรู้นะครับก็คือสารที่เกิด H bond ได้ก็คือแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์สูตรทั่วไปก็คือ ROH นะครับนะ อย่างเช่น OH ตรงเนี้ยอันนี้ก็คือ R ของมัน นะ CH3 OH อย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นเอทานอลเนาะหรือเหล้านั่นแหละนะ แอลกอฮอล์ล้างแผลก็ได้นะเอทานอลเมทานอลตัวนี้มีพิษนะมีพิษต่อ ระบบ ประสาทตานะครับเนาะกินเข้าไปก็ ตาจะบอดนะแต่ว่าตัวของเมทานอลเองเนี่ยนะครับไม่ได้มีพิษแต่ว่าเมทานอลเนี่ย มันจะถูก ออกซิไดซ์นะครับนะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันในร่างกายเนี่ยนะครับเนาะแล้วก็จะได้สารที่เป็นพิษเกิดขึ้นนะ จะได้สารที่เป็นพิษเกิดขึ้นซึ่งสารนั้นก็จะทำให้ เกิดความเป็นพิษต่อ ระบบประสาทตานะครับนะแล้วก็ทำให้เลือดเกิดภาวะเป็นกรดด้วยนะครับนะลองไปหาดูแล้วกันเนาะ อันไหนอีกที่มี H bond เอมีน นะเอมีนอันนี้ดูออกเนาะแอลกอฮอล์ถ้าเราดูลืมอธิบายนิดหนึ่งเช่น R ตรงนี้เห็นไหม OH เห็นไหม ในโมเลกุลมีการสร้างพันธะระหว่าง O กับ H เนาะเอมีนคือ RNH2 เช่น เห็นไหม ในโมเลกุลมีการสร้างพันธะระหว่างอะไร H กับ N เนาะก็จะเกิดอะไร ก็จะเกิด พันธะไฮโดรเจนได้อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวนี้ พวกคาร์บอกซิลิก RCOOH เห็นไหม ในโมเลกุลมีการสร้างพันธะระหว่าง O กับ H นะครับนะ ยกตัวอย่างคาร์บอกซิลิกเช่น ตัวนี้นะอันนี้คือกรดอะซิติก หรือกรดน้ำส้มสายชูตัวนี้ก็จะมีพันธะไฮโดรเจนเป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเพราะในโมเลกุลมันมีการสร้างพันธะระหว่าง O กับ H นะครับเนาะอ่ะรู้แค่นี้พออันนี้เนี่ยซีเรียสไหมไม่ซีเรียสเดี๋ยวขึ้นไปม.5 ม.6 ก็จะได้เรียนเนาะมันอยู่ในเคมีอินทรีย์นะครับ คราวนี้มาดูเขาบอกว่าทำไม H2O จึงมีจุดเดือดที่สูงกว่า HF และ NH3 ทั้งๆที่ขนาดโมเลกุลใกล้เคียงกัน ขนาดโมเลกุลนะครับนะ ใกล้เคียงกันก็คือมวลโมเลกุลใกล้เคียงกันนั่นแหละนะครับมวลโมเลกุลของ น้ำเท่าไหร่ถ้าดูตามนี้น้ำ18ถูกไหมหาเป็นเนาะ HF 20 NH 37เห็นไหมใกล้เคียงกันแต่ว่าน้ำเนี่ยมีจุดเดือดสูงกว่า ทั้ง HF และ NH3 ทั้ง2ตัวเนี่ยทั้ง HF และ NH3 เนี่ย นะแล้วก็น้ำเนี่ย3ตัวมี H bond หมดเลยนะ แต่คราวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยมันมี H bond นะ1โมเลกุลมี H bond ที่มากกว่า1โมเลกุลจะมี H bond 2ตำแหน่ง นะ2ตำแหน่งทำให้มันมีความแข็งแรงมากกว่าแต่ทั้ง HF แล้วก็ NH3 เนี่ยมันจะมี H bond แค่1ตำแหน่ง มันจะมี H bond แค่1ตำแหน่ง นะ ก็เลย ทำให้ ความแข็งแรงมันมีน้อยกว่าเนาะ คราวนี้เนี่ยนะครับ นะจากที่เราเรียนตรงนี้เนี่ยนะครับที่เราเรียนผ่านมาเนี่ย สารการเกิดพันธะไฮโดรเจนเนี่ยจะเน้นการเกิดพันธะระหว่างโมเลกุลเดียวกันเช่นน้ำกับน้ำแอลกอฮอล์กับแอลกอฮอล์นะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะแต่มันก็จะมีสารโคเวเลนต์บางชนิดที่สามารถสร้างพันธะไฮโดรเจน กับตัวอื่นได้ นะซึ่งในสสวทก็จะเน้นการสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำนะแล้วสารไหนที่สามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้อันนี้เป็นพันธะไฮโดรเจน ระหว่างสารต่างชนิดกันเนาะ ก็จะมีบ้างตัวแรกก็แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ก็สามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้เช่นเดียวกันเนาะคาร์บอกซิลิก ก็ได้นะครับคาร์บอกซิลิกก็คือกรดอินทรีย์นะภาษาไทยคือกรดอินทรีย์ มันมีหลายตัวมากนะ อัลดีไฮด์ก็เกิดนะ แต่ตัวอัลดีไฮด์คีโตนเนี่ยจำไว้เสมอว่าไม่มี H bond ระหว่างโมเลกุล2ตัวนี้มีขั้ว เลกุลนะคำว่าโมเลกุลตรงนี้ก็คือ โมเลกุลของตัวเอง นะสองตัวเนี้ยไม่มี H bond ระหว่างโมเลกุลของตัวเองแต่2ตัวนี้เวลาละลายน้ำเนี่ยเอาไปใส่ในน้ำเนี่ย สามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้ นะครับ นะอันนั้นดูโจทย์ดีๆนะดูโจทย์ดีๆว่าสารไหนมี H bond หรือสารไหนสามารถสร้าง H bond กับน้ำได้ดูดีๆนะสารไหนมี H bond ระหว่างโมเลกุลอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือความหมายก็คือจะหมายถึงระหว่างโมเลกุลตัวเองแต่ถ้าสมมติว่าสารไหนสร้างพันธะ H bond กับน้ำได้ก็หมายถึงตัวมันกับน้ำนั่นเองนะครับ โอเคเนาะตรงนี้เข้าใจนะ เราจะขึ้นหัวข้อต่อไปแล้วนะครับ